ข่าวประจำรายการวันนี้ยังเป็นเรื่องของโลกตื่น Trump โดยเฉพาะในยุโรป ในยุโรปกำลังตื่นอย่างหนักครับ เพราะว่ากลัวว่า อิทธิพลของ Trump จะแทรกเข้าไปในยุโรปในการเลือกตั้ง ในเดือนนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาจะมีการลงคะแนนกันเลือกตั้งในเยอรมัน ท่านคงทราบข่าวนะครับว่า อีลอน มัสก์ได้แสดงบทบาทไปสนับสนุนพรรคฝ่ายขวาจัด ในเยอรมันด้วย อย่างว่านะครับขวาขวาอเมริกาไปสนับสนุนขวายุโรป แล้วก็กำลังจะ มีผลโดยตรงคือการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสาม สายข่าวตรงจาก ยุโรปครับอาจารย์จรัญรายงานมาว่า เมื่อ สองวันเนี่ยครับ มีการชุมนุมกันใหญ่ ในเบอร์ลิน มีคนชุมนุม ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคน เดินขบวนต่อต้าน ฝ่ายขวาจัดคือพรรค ทางเลือกเยอรมันที่เรียกชื่อชื่อว่า เอ เอฟ ดี Alternative of Deutsch นี่เป็นงานรายงานข่าวนะครับ ว่ากระแสของ พรรค Alternative of Deutsch นี่ กำลังขึ้นสู่กระแสสูง และมีแนวโน้มเขาเขาทำโพลแล้วว่าจะชนะ กันได้ มีที่นั่งถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองคน จากสมาชิกสภาหกร้อยสามสิบคน แล้วก็เชื่อว่าฝ่ายขวาจัด เอ เอฟ ดี นี่ จะรวมกับ พรรค ซี ดี ยู ซี ดี ยู คือ เอ่อพรรคคริสเตียน เดโมแครติกยูเนียนนี่เป็นพรรคขวากลาง การชุมนุมนี่เป็นข่าวจากเยอรมันด้วยนะครับ แต่เห็นว่าผู้คนหนาแน่นไปหมดที่ประตูชัย ก็เป็นประเด็นที่ น่าตื่นกลัวแต่สำหรับประเทศไทย ช่วงเวลานี้บรรยากาศ ยังไม่ทันจะเลือกตั้ง ยังไม่ทันไอ้ยังไม่ทันจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ตื่นกัน หนักหนาสาหัสแล้วตอนนี้ เรามาดูตามข่าวนี้สักนิดหนึ่งครับ ข่าว เรื่องของการ ดับไฟฟ้า ตัดไฟฟ้าไม่ให้เข้าไปในห้าจุด ตั้งแต่ท่าขี้เหล็กลงมา จนถึงเมียวดีลงไปถึงเจดีย์สามองค์พญาตองซูนุ่น วันนี้ มืดหมดครับ แม้จะมีเครื่องปั่นไฟ ในฝั่งพม่าก็สู้ไม่ไหว รายงานข่าวบอกเสียงกระหึ่ม ไปทั่วหมด ในแต่ละจุดชายแดนไทยนะครับ ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือ จาก จีน ลาว ลาวนี่ที่ต้องพึ่งส่งส่งเข้าไปทางท่าขี้เหล็กนะฮะ จากเดิมส่งสามสิบเมกะวัตต์ตอนนี้ลดลงไปเหลือสิบสามเมกะวัตต์ แล้วก็ นี่เป็นข่าว รายงานเรื่องการส่งไฟนะครับ เดี๋ยวท่านจะเห็นเองครับว่า หนังสือมันสื่อสิ่งพิมพ์ขวาจัดที่พยายามจะบอกว่าไม่มีผลไม่มีผล เรื่องการตัดไฟ เป็นยังไงเดี๋ยวท่านจะเห็นจากข่าวเอง นี่ก็รายงานล่าสุดว่าท่าขี้เหล็กและสัมนายทุนจีนสั่งปลดพนักงานนับร้อยจ่อย้ายฐานใหม่ นี่จากข่าวเวิร์กพอยต์แล้วก็อมรินทร์นะครับ ท่าขี้เหล็ก และสัมหมดแล้ว ลาวลดจ่ายไฟอย่างกระทันหัน หากเกินก็ตัดทันที อีกข่าวหนึ่ง ที่ เป็นข่าวอึกกระทึกคึกโครมในทีวีออนไลน์ และในในช่องทีวีแต่ไม่ได้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ นั่นก็คือ การที่ท่านทักษิณไปงานวันเกิดเมื่อวันอาทิตย์ ของท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ แล้วก็มีการสัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ นักข่าวก็ถามเรื่องชั้นสิบสี่ ท่านทักษิณก็บอกไม่ไม่ไม่ได้สนใจอะไรไม่มีปัญหาอะไร ถามย้ำมากเข้ามากเข้าก็เลย พูด ถึงเรื่องของ นายตำรวจ คนหนึ่ง ท่านทักษิณบอกเคยรู้จัก แล้วก็หลุดมาคำหนึ่งว่า รู้จักแต่ พลตำรวจเอก เอ่อที่ ที่เป็นผู้หญิง นักข่าวก็เลยจี้ถามว่าใครใครใครก็คงรู้แล้วล่ะหมายถึงพลตำรวจเอกเสรี พิศุทธ์เตมีเวทแต่ท่านไม่เอ่ยชื่อ ก็กลายเป็นข่าวนะครับ ข่าวออนไลน์เล่นกันกับ ทีวี ไม่รู้จักพลตำรวจเอกชาย เออรู้จักกับพลตำรวจเอกชายแต่ไม่รู้จักพลตำรวจเอกหญิง นะ นี่ก็ข่าวสแตนดาร์ด ข่าวเนชั่น เหมือนกันหมดเลย แต่แปลกตรงที่ ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไม่มีลงครับ ไม่มีลงข่าวนี้เลย เพราะอะไรยังไง นี่น่าสนใจก็คือ ผมว่าข่าวนี้มันก็เลยกลายเป็นฮือฮาเพราะมันมันดี ที่ไปว่า เสรีเป็นผู้หญิง เสรีก็ตอบกลับทันทีเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องนี้ ทักษิณไม่บอกว่าชื่ออะไรใครถามก็นักข่าวจี้หลายทีก็ไม่ตอบ แต่ว่าเป็นที่รู้กันสังคมรู้กันว่าหมายถึงเสรี เป็นผู้หญิงยังไง แหมถ้าพูดถึงเรื่องนี้นี่ผมว่า ท่านทักษิณก็พูดได้เจ็บทีเดียวนะครับ เรื่องชั้นสิบสี่ที่ คุณเสรีพยายามทำเอาเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหลักเนี่ย มันเกิดจากคุณเสรีไปขอพบทักษิณเอง ในเวลานั้น แล้วท่านก็ คงจะให้พบเลยมั้ง เลยเลยกลายเป็นเรื่องที่ทักษิณที่เสรีบอกว่า ไปพบแล้วไม่เจ็บไม่ป่วยอย่างนั้นอย่างนี้ก็ร้องเรียนแล้วก็ให้ข้อมูล ไอ้อย่างนี้ผมว่าบางที เราเข้าใจได้คือหมายถึงคนตลบตะแลง ก็ไปขอพบเขาเอง แล้วไม่พอไม่ได้ตำแหน่งก็โกรธก็เป็นไปได้ยังไง ทั้งพรรคมีเสียงเดียวแล้วจะเป็น รองนายกรัฐมนตรี ไอ้แค่รัฐมนตรียังยังไม่ได้ ไอ้กติกาอย่างเนี้ยที่ผมพูดไปหลายครั้ง แล้วกลายเป็นเรื่องนี้ ก็ลองดูนะครับว่า เรื่องชั้นสิบสี่จะเป็นผลไหม แต่ผมสำหรับผมเองนะไม่ได้ว่ามาเชียร์ท่านทักษิณผมว่าไม่เป็นผล ถามว่าเพราะอะไร หนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยประเด็นนี้ไปสองคดีแล้ว มีไอ้เจ้าธีรยุทธ์ร้องไป หกประเด็นและหนึ่งเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องชั้นสิบสี่ศาลก็ปัดตกไปแล้ว นะครับอันนี้ท่านคงทราบ อีกอันหนึ่งมีอีกคนหนึ่งร้องอีกก็ปัดตกไปแล้ว แต่พวกนี้ก็ยังจะแยงต่อไป นี่คือ เหตุผลที่ผมมองว่า น่าจะ ไม่ ไม่มีผลดำเนินการใดๆนะครับ อันที่สอง ร้องไปที่ศาล อาญา แล้วนัดฟังคำวินิจฉัยศาลก็เลื่อนไป เลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดว่านัดฟังอีกเมื่อไหร่ และก็กำชับว่า ห้ามนำไปพูดต่อนะพอจบแล้วในศาล ดังนั้น ในสามเหตุผลนี้แหละที่ผมมองดูว่าสัญญาณมันบอกอะไรบางอย่างแล้วแต่ก็ไม่แน่นอนครับอันนี้ก็ลองดูกันติดตามต่อไป ข่าวดีๆก็เลยไม่เกิดขึ้นข่าวไอ้ปูอัด เลว อื้อฉาวข่มขืน สาวไต้หวัน วันนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ก็ลดลดข่าวลงไปแล้ว ข่าวของ เสรี ถูกทักษิณอัด ก็ไม่มีใครขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ ข่าวดีๆยังมีครับ มีคนขึ้นเหมือนกัน คือเรื่องของนางแบบ นาโอมิแคมเบล นาโอมิแคมเบลสัญชาติอังกฤษนะครับที่มีเชื้อสายจาเมกา เป็นเรื่องที่ ทักษิณ เปิดทำให้เรารู้จักนางแบบคนหนึ่งอายุเธอก็ไม่น้อยแล้วนะ อายุก็สี่สิบห้าสิบแล้วเหมือนกันครับเป็นนางแบบดังระดับโลกเป็นคนอังกฤษเชื้อสายจาเมกา แล้วทักษิณ เขารู้จักเป็นส่วนตัว ผมว่าอันนี้ก็ น่าสนใจนะครับ ที่ทักษิณไปพูดถึง เธอในการปราศัยหาเสียง ที่ภาคอีสานที่พูดถึงว่าคนอีสานมีความงดงาม แล้วก็ เรื่องจมูกจมูกนี่ไม่ต้องไปทำหรอกเอาอย่างเงี้ยสวยแบบนี้ โอ้โหเท่านั้นละถูก ถูกด่าถูกวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ เนี่ยครับท่านบอกท่านรู้จักกัน นะฮะก็เธออยู่อังกฤษ และตอนช่วงลี้ภัยนี้ท่านทักษิณก็กว้างขวางในอยู่อังกฤษ ก็เลยเชิญโอนามิมาแล้วจริงๆครับ เมื่อวานนี้ คุณ โอนามิแคมเบลนี่ก็ได้พบกับ รัฐมนตรีท่านทักษิณก็ จัดให้พบกับ รัฐมนตรี คุณน้ำ จิรพรสินธุไพ คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยที่ดูแลเรื่อง เอ่อเศรษฐกิจชุมชน นะครับเจอคุณสุรพงษ์สืบวงลีเป็นกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็วันนี้ก็เจอ กับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วแต่ว่าข่าวยังไม่ออก นะครับ ข่าวดีๆอย่างนี้ ก็ได้ขึ้นหน้าหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่หวือหวามาก แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่ท่านทักษิณจะให้ท่านผู้นี้ มา เป็น เอ่ออะไรอ่ะเป็น ช่วยเทรนให้ คนคน ลูกคนสาวนะครับคนยากคนจนเนี่ย มีโอกาสไปเป็นนางแบบระดับโลก หนังสือพิมพ์วันนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวสด ก็จับอันนี้มาเป็นข่าวใหญ่เลยครับนางแบบโลกนาโอมิบินพบอิง ช่วยเทรนสาวไทย ส่วนเรื่องอื่น ก็ลงทุกฉบับก็คือ ท่านทักษิณไปงานวันเกิดสุวัจน์ ทักษิณก็เป็นตัวข่าว สุวัจน์นี้อาจจะดูเงียบๆแต่ว่าเป็นดาวรุ่งทางการเมืองมานานแล้วแต่ตอนหลังเนี่ย ดาวมัน ลดลงเนื่องจากว่าเสียงในสภาไม่ค่อยได้ มากนะครับหนึ่งหรือสองเสียงมาหลายสมัย แต่เมื่อมาจับมือกันท่านทักษิณ งานวันเกิดของท่านสุวัจน์ก็เลยกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับไปเลย โดยลงรูปทักษิณไปงานนะครับในงานวันเกิดที่บ้านท่าน เอ่อ ข่าวสดมติชนลงเหมือนกันหมด แล้วก็เป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกอีกหลายวัน เขาจะยื่นวันที่ยี่สิบเจ็ด มติชนบอกตอบซักฟอกฝ่ายค้านไม่กังวลทักษิณมั่นใจอิง แล้วมติชนก็ลงนาโอมิเข้าพบอิงวันนี้นะครับ ไทยรัฐ เล่นข่าว ทักษิณยันอิงไม่ปรับครม.เรื่องปรับครม.กลายเป็นกระแสขึ้นมา ทั้งๆที่จริงๆก็บอกได้เลยว่าไม่มีการปรับ เขาจะไปปรับทำไมครับ ถ้าจะปรับจริงๆหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยฝ่ายค้านก็ตรงนี้นะครับเป็นระบบสภาแบบอังกฤษ จะเป็นอำนาจของฝ่ายค้านแล้วว่า จะต้องหาจุดอ่อนของรัฐบาล แล้วก็เป็นการควบคุมรัฐบาล แต่แนวโน้มใครจะเจอบ้าง เขายังไม่เปิด แต่เรื่องของ call center นี่เป็นเรื่องใหญ่ ที่ ฝ่ายค้านเขาเล่นแน่แต่จะชิ่งไปที่ไหน ตอนนี้มีแนวโน้มชิ่งไปที่ คุณอนุทิน นะครับเพราะว่าคุณอนุทินไปเสียรางวัดเรื่องนี้มาก ดังนั้น เรื่องนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็ไทยรัฐก็ยังลงรูปโอ้โหถือว่ารูปใหญ่นะครับทักษิณไปงานวันเกิดของคุณสุวัจน์นี่ ลงรูปอีกครับหนีนรกพม่า แตกตื่นกันหมดแล้ว ก็คงได้ผล เดลินิว เพื่อไทยชี้พรรคร่วมขวางแก้รัฐธรรมนูญ มีประเด็นอีกครับเรื่องการขวางแก้รัฐธรรมนูญ บอกให้ถอนตัวจากฝ่ายบริหาร แล้วก็เรื่องของไฟฟ้า ตัดไฟฟ้าก็เป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์เห็นได้ทุกฉบับ ในเดลินิวนี่เห็นชัดลงรูปเรื่องความโกลาหล ในพม่าทุกจุดนะครับที่มีเชื่อมต่อกับชายแดนไทย คือคนลุมแห่ไปซื้อ น้ำมัน เดลินิวครับ ยี่ห้อขวาจัด ที่เต้าข่าวกันเฉยๆครับ แล้วแต่คุณจะลงอะไร แต่ว่าหนีความจริงไม่พ้น เช้าวันนี้หน้าหนังสือพิมพ์วันจันทร์ เมียวดีวิกฤตราคาน้ำมันพุ่งทะลุห้าสิบแปดบาทต่อลิตรเอาไม่วิกฤตยังไงก็มันไม่มีน้ำมันเข้าไป แล้วก็ไฟก็ไม่มีก็ต้องซื้อน้ำมัน demand supply เล่นห้าสิบแปดบาทต่อลิตร นะครับ แล้ว แนวหน้าก็เลยจับเรื่อง เอ่อ เสรีกับทักษิณชนกัน มาขึ้นหน้าหนึ่ง นะครับเลิกคบกับพลตำรวจเอกอย่างที่ผมเรียนท่านไปแล้ว ก็จะเห็นนะครับ แนวหน้าที่ผม เน้นย้ำเนี่ย คือแกปั้นข่าวตลอด เช้าวันจันทร์บอกว่าเมียวดีวิกฤตแล้วจากการตัดไฟของไฟฝั่งไทย แต่เมื่อวันศุกร์ บอกว่าไม่มีผลอะไร เห็นอย่างฮะ เนี่ย อันนี้ผมเอาวันศุกร์มาให้ดูนะฮะ ไม่ง้อไทยหันไปใช้ไฟฟ้าลาวแทนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฆ่าไม่ตาย คืออะไรก็ อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำลาย ความศรัทธาความเชื่อถือรัฐบาลนี่ไอ้เจ้าแนวหน้ากับไทยโพสต์นี่มันล่อตลอด ผมก็เลยมาเปรียบให้ท่านดูระหว่างเช้าวันจันทร์กับวันศุกร์สองสามวันเท่านั้นเองครับ อ้าวแล้วทำไมไม่ลงต่อแล้วว่าวันนี้ฆ่าไม่ตายยังมีไฟฟ้าอยู่ เอ่อ ลาวเอ้ย ลาวยังส่งไฟฟ้าให้พม่าก็มีไฟฟ้าใช้ ผมเลยมาให้ท่านดูเห็นไหมครับ ว่า ข้อเท็จจริงความจริงก็เป็นความจริง สยามรัฐเช้าวันนี้ ก็ ใช้รูป เล่นรูปงานวันเกิดของคุณสุวัจน์นะฮะทักษิณย้ำชัดไม่ปรับครม.ไทยโพสต์ ก็เอาข่าวทักษิณจากบ้านของสุวัจน์นั่นแหละแล้วก็ลงรูปใหญ่ ว่าจริงๆคุณสุวัจน์นี่เขามีความสัมพันธ์อันดีกับสื่อมวลชน นะครับ ตั้งแต่ผมเป็นผู้แทนราษฎรอยู่พรรคชาติพัฒนา ทักษิณโต้หลังสภา นักข่าวก็ถามว่าถ้าเกิดมีการอภิปรายในสภาท่านบอกท่านไม่ได้อยู่ในสภา ก็คงจะโต้ไม่ได้ถ้าโต้ได้คงสนุก เอาแล้วนักข่าวถามบอกแล้วทำไงบอกก็ จะโต้หลังสภา นักข่าวก็ถามบอกจะตั้งโต๊ะโต้แล้วบอกยังไม่รู้ค่อยว่าไปเรื่องค่อยว่ากันอีกที ผู้จัดการ เล่นนายกปูกลับไทยปีนี้ บอกดีเลย์ไปแล้ว พอทักษิณเขาถามทักษิณหลายเรื่อง พอถามถึงท่านนายกปูเขาบอกท่านก็บอกว่าก็อยากจะกลับแต่ว่าวันนี้อาจจะดูก่อน ดีเลย์ปูกลับไทย โวอิงตอบ ชิวศึกซักฟอกตอบได้ กรุงเทพธุรกิจหรือกรุงเทพการเมืองหน้าหลังยังรักษายี่ห้ออยู่นะครับคือ เขียนบท บทความไม่ใช่ข่าว คนไม่รู้ก็ไปอ่านนึกว่าเป็นข่าวไม่ใช่ครับ ถอดรหัส ไซส์เพื่อไทยสองร้อยเสียง คือทักษิณก็ให้สัมภาษณ์ไปว่า ว่า ขนาดของ เลือกตั้งพรรคการเมืองเนี่ย เพื่อไทยไม่เอาเสียงข้างมากเสียงเดียวไม่เอาแล้ว ที่พรรคเดียวไม่เอาแล้ว เพราะท่านบอกว่า นกต้องมีขนคนต้องมีเพื่อน นี่ท่านพูดมาตั้งแต่ ก่อนวันอาทิตย์นะฮะ แล้วก็ ทาง เนชั่นหรือกรุงเทพธุรกิจก็มาเขียนบทความว่าถอดรหัส ขนาดไซส์ขนาดพรรคเพื่อไทยสองร้อยเสียง เพราะว่า ถ้าเป็นเสียงเดียว พรรคใหญ่ ฝ่ายผู้มีอำนาจตัวจริงของระบบนี้ เขาอาจจะมีความเห็นได้ว่า แข็งแรงเกินไปแล้ว <laughs> แล้วก็บทเรียนก็มีมาแล้วใน แผ่นดินที่แล้วรัชกาลที่แล้ว ถึงบอกว่า รัฐพันลึกของไทยเนี่ยครับ โอกาสที่พรรคจะแข็งแรงเข้มแข็งขึ้นมาเลยนี่ ไม่ ไม่ได้ ดังนั้นใครจะบอกว่าพรรคนั้นพรรคนี้จะแข็งแรงจะเป็นพรรคเดียว ก็คิดเอาเองก็แล้วกันว่าอดีตมันเคยมีมาแล้วถ้าแข็งแรงมากเขาก็รัฐประหาร วันนี้ ไม่ถึงขนาดต้องแกล้งตายครับเพราะถ้าแกล้งตายแล้วคนไม่เชื่อ ต้องแกล้งอ่อนแอไว้บ้าง <laughs> นี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย